เขาผมกันมาพอแล้ว พอแล้วลูกค้าบางคนแล้วเขามาสีสอบหนึ่งอย่างไรห้าม ผมก็ต้องเอาใจเขาก็ต้องดึงห้ามกันสอบ
ขี้แกบนี่ก็ต้องขายตาม
ตามตาม
มื้อนี้พาลูกค้า
สเต็ป
ตามสเต็ปเนี่ยขี่แกก็ต้องตามลูกค้า
มาเบิ่ง เครื่องสีข้าวของป้าผู้ใหญ่บ้านโนนน้อยครับ
ศูนย์แปดหกสองสี่ห้าศูนย์
บ่ห้ำนี่ครับขาย
ห้ามขายกิโลเจ็ดบาทป้ายเขาสิบสองบาท
สอบนี่จะรู้ครับ
เสาดีสิบห้าโลสอบละร้อย
เสีย
สอบอะไร
หูร่มบ่ครับเนี่ย
อยู่ได้
แม่นตู้ร่มเหรอครับ คันถ้าปล่อยหลายเลยครับมันก็ออกหลาย
ครับ
ปล่อยหลายก็ออกหลายมันก็บ่ได้มีปัญหามันบ่มันมันดูดได้หยาสิ่งเดียวบ่ออกไปนะของตู้ของผมไงแล่นลงตะแกรงสล็อตต้นนี้จะเป็นรุ่นเขาเดี๋ยวผมจะให้นายผู้ใหญ่
ใจแต่ว่าตัวนี้จะแคบไปน้อยนึงกันขยายไปอีกได้ครับ
นายผู้ใหญ่ ขายผมได้ไหมครับ
ห้าม ว่าอย่าเอาเถอะ
บ่แม่นบ่
เอออย่าเอาเถอะมันมาถึงมาเบิ่งลูกสีบ่ได้มาซื้อห้ำ
อ่า
เออบ่ได้ตั้งใจมาซื้อห้ำจังค่อยเอาห้ำ
จะว่าเอา
เออ
ต้องโทรบอกก่อนเนาะป้าเนาะ
ไฟสองเสียบธรรมดาหม้อสิบห้าแอมป์
ครับ นี่แหละเป็นเบิ่งไฟนี่ ตีลาบ่ได้เอาเฟสบ่ได้ดึงตัวใดไหมมาเป็นไฟปกติ
ลองเปิดยางให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง ยางให้ซื่อๆคือสิสีเทาบ่
ยังยังคือ
บ่บ่บ่
สี
ยัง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 
บ่สีดอก
ยัง
ยัง
ยาง
ยังซื้อ
ยัง
สีเอา
กันแล้ว
สักหน่อย
ยางยาง
บ่มีเขาก็เห็นแล้วนั่นมีเขาอยากเบิ่งมีเขา
ยางเขานั่นแฮงงาม
เบิ่งแล้วบ่
งามพอโลครับ
เออ
ยังสักหน่อยยังให้ดูหน่อย
ยางให้เบิ่ง
ตอนนี้
ผมเอาลงให้แล้วบ่หั่น
ตอนนี้นี่ ตอนนี้มันเป็นสายพาน เรื่องเป็นโอ้ยมาแล้วมาเปิดโลก แต่ถ้าว่ามันบ่ได้ยากนะเรื่องที่เขา
เข้าเครื่องเลย
ว่า
พอครับเครื่องไหลออกเลย แยกหนาแล้วไหลออก ออกไปแบบเช้า เรือไหลออกไหลออกทางเครื่องนี้ แล้วก็ไหนยังไงเข้าพอใครออกทางไหนก็ออกเข้าออกไปทางนี้
มันตกกับไปเป็นหมื่นเลยเด้นี่
เดือนเดือนเดือนสิงหานี่
เดือนนี้เออเดือนสิงหาได้แล้วได้เป็นหมื่นเลย
นี่คือรายได้จากเฮาที่เฮาสีข้าว
เออได้ได้ทางสีขาว
สมมุติมื้อนี้เฮาสีสีแปดสอบ
เออ
นี่คือสีแปดสอบเฮาขายห้ำได้สองร้อย
ได้ขายห้ามสองร้อย เออห้าสิบสองสอบ
สองสอบ เฮาได้สามร้อยแต่ว่าตัวนั้นมันก็ยกยอดไปทางอื่นจังซั่น
เออ เออยกยอดมาทางอื่นจะอาจจะมาสะสมกันมื้อนี้บ่ได้ขายก็บ่ได้ขายมื้อนี้เด้
ครับ อืม
อืม
ตอนนี้คือเฮาก็บ่ได้สีหลายเนาะสีก็เอาส่ำเฮาอยู่ได้
อายุได้บ่ต้องไปเรียน เดือดร้อนบ่ต้องหาโหมชีวิตเจ้าของแฮง
อืมมันก็ได้นี่รวมยอดๆรวมมาแล้วก็สิประมาณหมื่นกว่าเนาะป๋าเดือนหนึ่ง
เออหมื่นกว่าบาทอืมแต่ต้นนี้ก็
คูณ
เอาละเขามีข้อมูลเขาตอบบ่ได้เลยถามว่ามึงเสียค่าไฟจักบาทคือเสียหน่อย
ก็ซั่นเราบ่มีข้อมูล ก็คือเฮาอันนั้นมันก็หลงแล้วมือขวามือก็ลืมแล้วว่ามื้อวานสีจักสอบ
ว้ายหมู่บ้านสีสอบ
หลงแล้ว
เดือนก่อนเนี่ยจักสอบนี่เห็นบ่
นี่เดือนก่อน
หนึ่งหาหนึ่งนี่เดือนก่อนนี่เดือนก่อนละก็ได้ จ่ายค่าไฟไปเท่าใด ต้นนี้
นี่เดือนนี่คือนี่คือยอดรวม
ยอดรวมจำนวนกระสอบ
อ๋อนี่มันก็มาลงกันพี่
รายรับ ลงไปพี่
ยอดรวมเดือนกรกฎา
นี่หนึ่งหาหนึ่ง เออรายรับนี่
รายรับหกพัน
หกพันหกร้อย
อืม นี่คือเฮ็ดแบบปลานี่เฮ็ดเป็นระบบแฮง
เออ เออ
ยังบ่ทันรวมแกบอีกแกบเฮาก็สิขายอีกต่างหากอีก
อ่าอ่าอ่านี่แหละก็เลยว่าเฮ็ด ไว้เป็นไผบ่ฮู้ก็ซ่างเขาเป็นคนฮู้เฮาไง
เฮาเฮาผู้เฮ็ดเฮาสิได้รู้
เฮาสิฮู้ผู้เขาเจ้าจะฮู้เจ้าก็ถามไปสิ
นี่คือป๋าเพิ่นเฮ็ดไว้ครับแล้วเพิ่นก็สิมา มาลงสถิติของเพิ่นไว้อยู่นี่พี่น้องมานี่ มีให้เบิ่งหมดซุอย่างมีฮอด ฐานการเรียนรู้ประมงด้านเกษตรด้านเขาด้านนา
เออด้าน
พี่น้องต้องมาเบิ่งเองครับเพราะว่า มันมันเป็นตะยูนะผมอธิบายบ่ถูกเพราะว่ามันเป็นตะยู โอเคเลยเหรอครับมันเป็นตะยูพี่น้องต้องมาคุยกับป๋าผู้ใหญ่เบิ่งเพราะว่า
เลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้านปศุสัตว์ประมงจังซี่เฮาก็เฮ็ดให้มันอย่างของงัวเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันจืดกิจจลักษณะของมันสามารถสิแยกยามใดมันร่วมกัน กลางเว้นไปกินเฟือง
อืม
ไปกินหญ้ากลางคืนมานอนกินเฟือง
แล้ว นี่ก็เฟื่องกับก้างมุ้งไว้พร้อม
กลางมุ้ง กลางมุ้งให้พวก
ก้างมุ้งไว้พร้อม
กลางคืนก็ไปอยู่หุ่นคอกร่วม เฮาหาหญ้าไว้เฮาก็ไปเฮ็ดธุระเฮาทำงานอื่นไปประชุมไปราชการก็ได้มันบ่ได้ยาก
อืม
อยู่ที่ถ้าเฮาบริหารจัดการชีวิตของเฮา ถามว่าอยู่กับลุงศรีบ่เคยอึดข้าวกิน
แม่น
อยู่กับลุงศรี ทุกอย่าง
พี่น้องคิดตั้งแต่ว่าป๋าเราบอกว่าหน้าจักไรวะป๋าหน้าหน้า แปดไร่บอกคือเก่าเลย
แปดหน้าหน้าเก่าไร
หน้าเก่าไร่ได้เขา
ท้ายเก่าได้แปดตัน
ขาเขาได้แปดตัน มันก็เกือบไร่หนึ่งมันก็โตไปเกือบตันหนึ่งครับป๋าเพิ่นเห็นหน้า
เออ
โดยปกติแล้วชาวบ้านทั่วไปนี่ก็สิได้อยู่ดอกวังสี่ร้อยโลผมว่า ต่อไร่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ
ด้านประมง
ด้านการประมง พี่น้องต้องมาเบิ่งเองครับผมอธิบายบ่ถึงแต่มันเป็นตะยูอีหลีเป็นตะยูแฮง อยู่ในสระนี่ก็มี คือ หอยเชอรี่ปลาเพิ่นก็ปล่อยไว้เลี้ยงไว้
หอยขมหอยเชอรี่
หอยขมหอยเชอรี่
ท่านสิกินกับลงงมกินแต่ว่าการว่าตัดแล้วก็ทิ้งให้มันกิน
ก็คือการอยู่ของมันนี่มันก็สิอยู่ในสระเนาะปลา
แม่
มันบ่ขึ้นไปกัดเขาเนาะ
บ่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 ขึ้นด้วยกัน
คือมันมีบนอยู่บนกินที่มันอะไรมันก็สิอยู่ของมัน
แม่ นี่อยู่ของมัน มันกระจายออกไปในป่าเขาเนี่ยหลังไรเขาก็เอาสามารถที่เอากลับมาถิ่มไว้อยู่บางวีคือเรา
อืมเก็บเก็บมาถิ่มไว้ใส่สระไว้คือเก่า
เก็บถิ่มไว้ใช้ไว้ การเทียนไปในน้ำเขาก็ตัดการเผาลงให้มันกินแน่ใบม่วงตัดถิ่มยาลงแน่
อืม
ขาวนิ่มๆเขามันก็ได้เป็นเม็ด
หน้าผมมันสี
นั่นล่ะ อันนั้นไม่บอกก็น่ะมันหักมา
เปิดแกให้ดูหน่อยขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะ
เบิ่งแกบเนาะปลาเนาะ
พาดูสักหน่อยเป็นตัวอย่าง
เอาข้อมูลไป
เดี๋ยวต้องหาเราอยู่เรา
ไปเห็นไปเห็นคือผมก็ได้แต่ผมขอมูลนี่เห็น จังไหนล่ะมันจะได้ง่ายคือขี้แก่นี่ก็บ่ต้อง
ไปขายแบบ
ไปขายเป็นหลอด
ไปไปลอกลอกรอบได้
ขายเป็นหลอดสิบห้ามื้อผมขายทีนึง
อืม
ชิมหามือชิมหามือเธอหนึ่งเนาะปลาเนาะ
เพราะงั้นผมก็ขายได้ตันหนึ่ง
นี่ครับคือแกบ
ผมขายไปในวันวันที่สิบห้าสิบหก
อืม
ถึงสิบ่ได้เขาไปหุ่นก็ลงสีเขาเลยทั้งในเลยใต้เคยยังเขาก็เฮ็ดห้องไว้
ครับ อืมต่างหาก
ต่างหาก
มีคอนเซ็ปต์แบบนี้เนาะไงเนาะ
อืม แต่ว่ามันก็ผมไปได้แน่จังหน่อยอยู่สิปิดอยู่แต่ว่าบ่เป็นหยัง
ถ้าปิดได้ก็ยิ่งดีเนาะใหญ่เนาะ
ถ้าปิดได้ที่ฝุ่นสิบ่ได้เข้าไง
อืม
ปิดในช่องนี้ปิดช่องนี้จะคอยแก้ไขไปเรื่อยๆเอาเฮ็ดคอยแก้ไข
โอ้นี่ก็เป็นรูปแบบ
จากนี้วันที่วันที่สามสิบผมก็ออกสิบห้าสามสิบ
ต้องต้องบอกงัดมาเลยดิวมาเอาเลย
สิบห้ากับสามสิบ
มามาเอาไผอยากได้มาตอนนั้นต้องแบ่งกัน
อืมต้องไปตันขายยกเลย
เออไผเสียมือนั่นมีสามคนก็ต้องแบ่งกันสาม
อืม
ถ้ามาหาคนก็แบ่งหาคนบ่พอกะถาเอารอบใหม่
อืมอืมอืม
รอบรุ่นกับเมาอีกสิบสอบสิบสอบ
ผมถามในที่นี้ว่าเขาได้ไร่ละแปดร้อยกิโลท่านท่านท่านทำทำวิธีไงบ้าง
ผมไถกบตัวเฟือง
อืม
ไถกบตัวเฟืองหลังจากแล้วไถกบตัวเฟืองรอบแรกรอบสองไถวานตัว
อืม
หน้าผมเก่าไรผมใส่รถหน่อยไถ
ตัวอย่าง
ตัวเขียว
ตัวเขียว
เรื่องเห็นหน้านี่ผมนี่ก็ผมสิไว้มาใส่แล้วมันงามโพดมันล่ม แต่นั้นตั้งแต่ใช้มานี่พอท่านยังตัดระดอบแดด นี่ตัดอะไรนี่
เอาสิเด้อเดี๋ยวผมโทรมาปรึกษาเด้อผมปรึกษามาย่องเด้อผมโทรมาปรึกษาว่าจะบริพรหมดละอยู่เลยนั่นแหละโทรมาปรึกษา
เออ
ถ้าเป็นระบบดีมากเลยวัวตัวใหญ่ผมก็มีงัวกัน
ครับบัดนี้น้ำมันเฮาเฮามีต้นทุนน้ำเฮาระบบจัดการบริหารน้ำสูบน้ำหน้าแล้ง
อืม
ในคลอง ส่งมาหาหน้าเฮา มาเต็มบ่อนี่ให้หน้างานนี่ผมใส่เนื้อที่อยู่สามไร่สี่ไร่
อืม
เป็นหม่องเก็บน้ำแล้วก็พิตั้งเครื่องนั่นหม่องตั้งเครื่องสูบใส่งานนั่นไล่ลงมาอีก แต่ให้เต็มเทื่อละงานเด้บ่แม่นสูบปั๊บใส่ไหลไปทุกงานบ่ได้เต็มงานนี่แหละข้างคืนนึงมื้อเช้าปล่อยออกจากงานนี่มาให้งาน
อ่า อืม อ๋อ
ปล่อยงานนี่มาใส่งานนี่งานนี่เต็มนี่ไหลมาหานี่วนเข้ามานี่
วนใส่
วนใส่
น้ำงามก้อนเก่า
น้ำน้ำ น้ำก่อนเก่า
เดี๋ยวผมจะปรึกษาเด้อ
ครับปศุสัตว์
การเรียนรู้ด้านปศุสัตว์นี่ก็คือมีงัวเนาะปลาเนาะตัวนี้มีงัว
มีงัวมีงัว มีงัวมีมีหม่องไก่เลี้ยงมีไก่มีงัว มีต้นไม้มีต้น ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ครบทุกอย่าง
นี่ก็คือหน้าเดี๋ยวพ่อพี่น้องเบิ่งหน้าวานเด้อพ่อพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นหน้าดำเด้แต่ว่าเบิ่งเขาว่าแม่นดำเอาครับ วานได้แบบ โอ้ สุดยอดฝีมือวาน
ต้นระยะห่างแล้วไรหนึ่งก็สิใส่จักสอบจักสอบนี่ ต้นเขาเห็นบอกบ่ได้ซ้ำบ่ต้องซ้ำบ่ต้องหยัง
หมดเขาปลูกจักโลปลาอันไรหนึ่ง ประมาณแล้ว
ต้นนี้เป็นหน้าวาน หน้าเก่าไร ใส่เขาอยู่สี่กระสอบ สอบหนึ่งสามสิบกิโล
ร้อยกว่าโลเนาะ
อืม
ร้อยกว่าโล
อืม สามสิบถึงสามสิบห้า บ่ต่ำกว่าสามสิบบ่เกินสามสิบห้ากิโล
หญ้าบ่มีครับมีนี่มันมีมีนี่ก็สิเป็น
หนึ่งสองสามสี่ ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งข้านลงไปสิตั้งแต่
ผักบุ้งข้ามลงไปจากนี่
ยังบ่ทันได้ปรับ ตบแต่งทั้งขอบมัน ก่อนสิใส่ปุ๋ยต้องดึงตัวนี้ออกก่อนตอนนี้บ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่หยัง
ปล่อยไว้เลย
ปล่อยไปเลยเพราะว่าเราต้องการใส่ลดต้นทุนใส่ปุ๋ยทีเดียว เฮ็ดหน้าปีหนึ่งใส่ปุ๋ยทีเดียวสิบห้ากันยา
อืม
ใส่เอาเมล็ด
ใส่รับเมล็ด
ใส่ใส่ลำเมล็ดใส่อันนี้อย่างเดียว
ใส่สูตรใดปลาปุ๋ยอันสูตรรับเมล็ด
ส่วนใหญ่สิใส่สูตรสิบห้าสูตรเสมอ
สิบห้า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 เนาะ
อืมใส่สูตรเสมอ หันไปใส่สูตรอื่นมันผลเทียบเทียบแล้วหลังหลังปีนี่สิใส่ สูตรตามเขาว่าแต่มันบ่แม่นมันบ่เหมาะสำหรับหน้าเฮา มันต้องเบิ่งที่หน้านำ
แล้วแต่พื้นที่
แต่ละพื้นที่ เอาฟังเครือโฆษณาบ่ได้ดอก
เมียนเมียน
โฆษณานี่เขาเขาภาพร่วม แต่ว่าหน้าเฮาลางเทื่อมันต้องการกินหยังหน้าเฮาเป็นหน้าดินทราย หรือดินท่ามจังซี่ มันมันมันสิแตกต่างกันหม่องนี้
นี่พี่น้องไล่ละไล่หนึงกะประมาณเกือบแปดร้อยโลเนาะปลาเนาะต่ออะไร
แม่น ต่ออะไร ว่าแปดร้อยโลเลยเลยได้ขายเจ็ดตัน เอาไว้กินตันหนึ่ง
มันก็แปดตัน
อืมมันก็แปดตันเพราะว่า
มันก็เกือบ มันก็เกือบมันก็เกือบ
เพราะว่ามันมี
ไล่ละตันน่ะเนาะ
มันมันมีข้อมูลแน่เพราะเอาไปขายทั้งร้านเอาไปขายทั้งร้านมันได้เจ็ดตันกว่า
ครับ
บัดนี้เขาก็จงเขาไว้กินสามสิบสามสิบห้ากระสอบสามสิบห้ากระสอบมันปาก
อืม มันก็มุมปีพอดี
กะม่วงม่วงมาสร้างด้วยแต่ขายอีก
เออในขายอีกคือเก่า
แต่กินบ่เบิดแต่ว่าต้องจงไว้ก่อนตันหนึ่ง
จงไว้ก่อน
แม่น
จงไว้กินเจ้าของก่อน
เออจงไว้กินของกันเนาะเพื่อพี่เพื่อน้อง ต้องกันไว้ บ่แม่นมีเท่าไหร่สิขายเบิดบ่แม่น
ฟังนี่ก็ขอกงัวครับ ขอกงัวนี่คือ แบ่งไว้เป็นสัดส่วน
งวดสองโต
งัวสอง ก็คือเขาก็จะได้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังอยู่นี่แล้วเนาะปลาเนาะใส่เข่าเฮา
แหมเอาตัวนี้ไปใส่เขานี่แหละปีหนึ่งปีหนึ่งบ่ต้องซื้อปุ๋ยเอาตัวนี้นานนานนานมากอะขนอย่างดีไปย่ายปีหนึ่งบ่อย่าใส่เบิดสุงาน ให้ใส่ปีละสองไร่สามไร่
โอ้แบ่งแบ่งแบ่งใส่
แบ่งใส่บ่แม่นว่าสิใส่ล้านไปเบิดเลยจากงานนั่นแล้วปรุงงานนั่นแล้วเมื่อไปรุ่นกับปรุงงานใหม่มันจังสิว่าเป็นแล้ว
มัน อืมคล้ายๆกับว่ามันมันได้มันได้หน่อยได้ปุ๋ยหน่อยคันมันใส่หน้าเฮาหลายเฮาใส่
บ่แม่นว่า บ่ บ่บ่บ่มีคุณภาพ
มันบ่มีคุณภาพ
อืม ถ้าว่าปีนี้เขาสิใส่ลงนี่ลงนี่ประมาณสามไร่เขาอัดเลย ใส่ให้พอเลยใส่ลงเดียวบ่ต้องยับไปใส่ บางเน้นบางงามแห้งก็ใส่หลายเพิ่มขึ้นบางเน้นบ่งามหน่อยก็เพิ่มครับเพิ่มทุน มันมันมันมาได้ค่าของมันในตรงนี้แหละถามว่ามันสิได้ผลทันตาบ่ บ่ได้ผลทันตา บ่ทันปีปีนี้ใส่อาจสิบ่ได้งาม ปีหน้าจังสิคุณภาพจังสิขึ้นงามอยู่ได้งามแต่ อาจสิใบหลายใบหลายเขาก็ต้องตัดถิ่มหนึ่งอย่าไปใส่ปุ๋ย ถ้าใส่ขี้ฝุ่นเลยอย่าไปใส่ปุ๋ยถ้าใส่ทีเดียว ที่เขาเจ้าใส่ปุ๋ยสองเทื่อเพราะหยังต้นทุนหน้ามันบ่ดี
มันมันกลายเป็นต้นทุนเนาะ
เออเป็นใจต้นทุนเพราะต้นนี้ต้นทุนมันดีเฮ็ดจังไดมันก็ได้ เดี๋ยวถามเบิ่งอีกบัดนี้ยามเม็ดเขา
เดี๋ยวย่ำนั่นสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกย่ำเม็ดเขาพาพี่น้องมาเบิ่งอีก อันนี้นี่ไอ้เบิ่งตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเม็ดเขาตอนอันนั้นย่ำเกี่ยวเขาเดี๋ยวสิว่าโอ้ป้าพวกนี้เราเฮ็ดได้อีหลีบ่เดี๋ยวผมพามาเบิ่งเพราะว่าสถิติแล้วก็ ที่บันทึกป้าแล้วบันทึกไว้ก็คือปีที่แล้วคือมันได้นะครับเก้าไร่นี่เก้าไร่นี่แปดตัน
เขียนไว้ทุกปีปีใดมันลดลง
เราจะมีสถิติ มี record ตลอด
ต้องเขียนปุ๋ยจักสอบเบิดปุ๋ยจักสอบ สีเขาดูดเขาปีหนึ่งได้จักกิโลขายจักกิโลเหลือเท่าไหร่ คำนวณไว้ นั่นคือเลี้ยงนาง ที่ไถ วานถั่วเขียว วานถั่วเขียวใหญ่วานหนา ขันเดียว
ว่าน้ำบ่ได้
วานน้ำอะไรวานน้ำมันเป็นฝัก เขาแต่วานงานไล่หนึ่ง
อืม ก็คือประโยชน์มันอยู่น้ำฝักมันบ่ส่วนหลาย
เนี่ยอยู่ที่ คือถ้าวานถั่วเขียวนี่
ก็ดูดู
ตัวมันห่างมามันเป็นหน่วยออกมาเขาจะใช้ฝักเก็บ
ของผมมันเป็นสไตล์ไม่ต้องยก
เขาสีไทยกบเอาผืนสดใช้ไทยเลยคาดเอาอีกจากต้นหนึ่งมีสิบหน่วยในมีกระจายได้หลาย
มัน สไตล์แล้วก็มีตัว
อืม
เริ่มแรก
ใน
รอบที่สองเขาจะคอยมาเก็บฝัก
แกงสล็อตผมที่มัน
ครับ
เก็บฝักเลยคือก่อนเขาเขาเก็บฝักแล้วเขาก็ลงหน้า
เขย่าอยู่ มันจะเขย่าได้ดี
มาไถลงหน้าเลยตอนนั้นนะ
บีบคั้นนะของผม
ไถกบผืนสดแต่ว่าปล่อยไทยไว้
เอาอะไรออกนะถ้าอยู่อีสาน
เท่าที่ไว้ อยู่ในเกษตรเกษตรมันเก็บข้อมูล
อีสานเราจะผมไปภาคเหนือ
ทีละเบอร์เกษตรแล้วเพิ่นออกมาเบิ่งเลยเก็บข้อมูลเลย